สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวแบบสรุปหลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับมือถือทั้ง หก ตัวนี้ rate ราคาเริ่มต้นคือ สี่พัน ที่พี่ทำการสั่งซื้อมา เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะจริงว่าให้แนะนำกับมือถืองบราคา rate สี่พัน ขึ้นไปหน่อยว่ามีตัวไหนน่าสนใจผมวันนี้พี่จะมาสรุปให้ชมเลยว่าทั้ง หก ตัวนี้พี่ทำการใช้งานมาจริง และพี่ก็จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาว่าตัวนั้นตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพี่ก็สั่งซื้อมาจากออนไลน์เพราะว่าโปรโมชั่นออนไลน์ราคาคือคุ้มจริงครับ บางครั้งนะผมเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นของแท้ศูนย์ Thai ผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้พี่ได้ทำการรวบรวมโปรโมชั่นและก็ราคาสุดคุ้มใต้คลิปให้แล้วครับผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ใช้งานกับทั้ง หก ตัวนี้ ตัวแรกที่พี่รู้สึกว่าคือเกินคุ้มจริง กับสเปคคือ Xiaomi ทำตัวนี้มาได้อย่างดีมาก เจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ สี่จี ที่พี่ซื้อมากับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ให้มาสเปคถือว่าดีมากครับ ลำโพงคู่ Dolby Atmos ครับ กับตัว ซี พี ยู ให้มา Helio จี เก้า Ultra ผมตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มมาก พร้อมกับตัวกล้องหลังให้มาในการถ่ายสูงสุดคือ หนึ่งร้อยแปด ล้าน มีตัว เอ ไอ ของ Xiaomi อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสองด้วย แล้วก็สามารถใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ ถือว่าจัดเต็มมากครับ ตอนนี้เป็น P ผมใช้งานคือ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานดีมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดีไซน์ก็มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพีชอบมากในการดีไซน์ผมตัวนี้สามารถสแกนผมลายนิ้วมือบริเวณหน้าจอได้ ซึ่งสแกนได้อย่างง่ายดายจริงครับเดี๋ยวผมอีกครั้งผมพีทำการสแกนดูเลย นี่ปุ๊บสแกนเร็วจริงครับ กับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หน้าจอ AMOLED ผมตัวนี้สู้แสงถือว่าดีมากครับผม หน้าจอสัพพีนะมีความคมชัดจริงครับ กล้องหน้าให้มาถึง ยี่สิบ ล้านครับ ในการเล่นเกมก็ถือว่าเพียงพอกับฟังก์ชันทุกอย่างตัว Xiaomi ทำตัวนี้มาได้อย่าง perfect จริงครับ แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีเจ้าตัว Xiaomi นะครับผมตัวนี้ Redmi Note สิบสี่ สี่จี ครับ confirm เลยว่าโคตรดีครับ touch กดดีมากกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมมาดูว่าตัวต่อไปคือเจ้าตัว POCO นะครับผม เอ็กซ์ เจ็ด ห้า จี ที่พี่ทำการซื้อมากับราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มมาก ซี พี ยู ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ แล้วก็สามารถสแกนผมลายนิ้วมือที่บริเวณหน้าจอได้เช่นกันเหมือนกับเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ ผมมาดูว่าสเปคเป็นอย่างไรที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ ซึ่งผมตัวนี้ให้มาคือจัดเต็มมากกับ ซี พี ยู ผมตัวนี้ให้มาคือ Dimensity เจ็ดสามศูนย์ Ultra ครับ แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิก กับหน้าจอความคมชัด หนึ่งจุดห้า เค หน้าจอ AMOLED ครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ขอบจอมีความบาง พร้อมกับตัวดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ พี่ชอบดีไซน์มากครับ ดีไซน์คือการเก็บ detail ของตัวฝาหลังได้อย่างลงตัวจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมาก กล้องหลังมี โอ ไอ เอส มีการสั่นด้วยให้เรามาถือว่าจัดเต็มกับคุณภาพมากครับ คือกล้องคือจัดเต็มจริง แล้วก็ Ultra Wide คือ แปด ล้านของตัวนี้ กล้องหน้าให้มาเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูคือ ยี่สิบ ล้านครับ skin tone ดีมาก สามารถโคดแอป สามารถเบรกหน้าจอได้ และพี่รู้สึกว่าพี่ผมใช้ตัวนี้มากับลำโพง Dolby Atmos ลำโพงคู่ ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาจัดเต็มจริงกับคุณภาพตัวนี้ confirm เลยว่าเพียงพอมาก ใครหามือถือสุดคุ้มกับงบ rate ราคา หกพัน ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ เจ้าตัว POCO เอ็กซ์ เจ็ด ห้า จี confirm จาก พี พี เลยว่าให้มาคือดีจริงตัวนี้ ดีมากครับ หกพัน คือคุ้มจริง มาผมอีกตัวคือที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมาที่พี่ซื้อมาคือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก เอช เอ็ม ดี ผมที่พี่ทำการใช้งานรุ่นล่าสุดคือ Support ห้า จี กับเจ้าตัว เอช เอ็ม ดี Quest ห้า จี ครับ สเปคให้มาคือดีมาก กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน กับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มีตัว เอ ไอ Camera ซึ่งส่วนตัวนี้อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า แล้วก็เป็นตัว Android สิบหก เช่นเดียวกับเจ้าตัว POCO แล้วก็ Redmi Note สิบสี่ อัปเดตอนาคตคือเป็น Android สิบห้า ได้นะครับ ซึ่งถือว่าให้มาเพียงพอมากผมในการใช้งาน ซึ่งพีชอบกับหน้าจอว่าหน้าจอให้เรามาถือว่าสีสันดีมากกับหน้าจอ AMOLED ครับผม สีสันบอกเลยว่าในการสู้แสงจะมีคุณภาพมากกว่าหน้าจอ AMOLED ครับ หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นี้สีสันคือบอกเลยว่ามีความคมกริบมองมุมไหนตัวเม็ดพิกเซลถือว่าให้มาดีมากครับสปีนะหน้าจอถือว่าจริงๆ มาพร้อมกับตัว ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ Octa Core ส่วนตัวใช้งานมาถือว่าคุ้มจริงครับตัวนี้นะนี่ครับ เพียงพอมาก เป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าพีใช้งานมากล้องหน้า skin tone ถือว่าดีมาก กล้องหลังก็ถือว่าดีมาก สามารถโคลนแอปได้ สามารถแบ่งหน้าจอได้ ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงกับคุณภาพตัวนี้ครับ บอกเลยว่าดีมากสำหรับมือถือตัวนี้ หลังจากพีใช้งานมารู้สึกว่า happy จริงครับ นี่ดีไซน์สวย หน้าจอดีมากครับ support ขึ้น ห้าจี แล้วการจับสัญญาณคือมีได้ ตัวนี้จะดีมากคือมันไม่มีแอปแฝงแล้วก็ไม่มีแอปโฆษณาผมตัวนี้เป็น Pure Android ที่ใช้งานมีความ smooth จริงกับหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ กับราคา rate ที่พี่ไม่ซื้อมาไม่ถึง สี่พัน ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ มาดูผมตัวนี้เจ้าตัว Honor นะผม สองร้อย Smart มือถือที่ดีไซน์มีความสวยงามแล้วก็ROM Honor เป็น ROM ที่มีคุณภาพและมีความเสถียรจริงครับ พี่ผมซื้อตัวนี้มากับราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย แต่พี่จะขอปล่อยที่ราคา rate สี่พันสองร้อย บาท สามารถทักมาที่เพจของพีซื้อต่อพีได้ผมตัวนี้ ซึ่งพีก็จะขอส่งต่อให้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ผม ซึ่งพีก็ซื้อมาจริงๆผมตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพเกินราคาจริง หน้าจอสีสันมีความสวยงาม เป็นหน้าจอที่สามารถ touch screen ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะผมตัวนี้ความคมชัด Full เอช ดี Plus เล่นเกมก็ถือว่าสบายหายห่วง ซึ่งพีรู้สึกว่า ซี พี ยู ตัวนี้เป็นตัว Snapdragon นะผมที่พีใช้งานอยู่ณปัจจุบันถือว่าเพียงพอมาก Snapdragon สี่ Gen สอง Octa Core แรม แปด กิกบวกเพิ่ม แปด กิกกับความจุตัวเครื่องให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกบอกเลยว่าเพียงพออนาคตสามารถอัปเดตเป็น Android สิบห้า หรือว่า Magic โอ เอส เวอร์ชันนะผมตัวนี้เวอร์ชันเก้า แต่ผมอันนี้เวอร์ชันแปด อนาคตอัปเดตได้นะครับ แล้วผมชอบฟังก์ชันในการใช้งานตัวนี้มาก ซึ่งพีผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอมาก ซึ่งพีผมทำการกดในการ touch ตัวนี้บอกเลยว่าดีจริง แล้วผมอนาคตตัวนี้อัปเดตตัว patch ล่าสุดเรื่อยๆ ซึ่งใช้งานได้อย่างง่ายจริง สามารถโคลนแอปได้ สามารถใช้งานฟังก์ชัน Multi Window ของหน้าจอได้ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า work จริงครับ แล้วก็ใช้งานมีความ smooth ในการกดในการ touch กล้องหน้าก็ให้มาดี กล้องหลังก็ให้มาดีผมในการใช้งานดีครับผม ในการแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนได้เช่นกัน แล้วก็สีสันของหน้าจอสับพีถือว่าดี พร้อมกับแบตที่มีความอึดความทน แล้วก็สามารถ support ในการชาร์จเร็วด้วย ถือว่าตัว Honor สองร้อย Smart ให้มาดีมากครับ มันมีความถึกความทนจริง เพราะผมตัวนี้ผ่านการรับจาก เอส จี เอส ห้า ดาวผมทำให้พี่รู้สึกว่า ซี พี ยู ตัวนี้ขับเคลื่อนกับตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ คือ work จริงๆผมสามารถป้องกันการฝุ่นกันน้ำผมแล้วก็ลำโพงคู่ผมตัวนี้นะ เป็นแบบตัว Big Volume ปรับเสียงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าให้เรามาจัดเต็มมากกับคุณภาพเกินค่าตัวจริงครับ กับหน้าจอที่ขนาดใหญ่จริง หกจุดแปด นิ้วสับพีถือว่าเพียงพอจริงครับ อันนี้ fast charge ให้มา สามสิบสาม อันนี้ก็ fast charge ให้มา rate ราคาแบบ สามสิบสาม ขึ้นไปอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่าทุกตัวครับผมในการ fast charge ให้มาในการใช้งานถือว่าเพียงพอ ซึ่งแบตตัวนี้นะพีผมใช้งานมากับแบตตัวนี้ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์กับตัว Super Charge สามสิบห้า วัตต์ก็ถือว่าเพียงพอมากผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาจริง confirm ว่าตัวนี้สับพีก็ถือว่าคุ้มมาก ซึ่งพีต่อปล่อยให้ สี่พันสองร้อย บาทนะครับสำหรับตัวต่อไปครับผมเจ้าตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี ที่พีทำการสั่งซื้อมากับตัวนี้ราคา rate สี่พันสามร้อย บาทแหละบอกเลยว่าตัวนี้สเปคกับราคาให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับ พร้อมกับหน้าจอที่มีความสวยงามในการสู้แสงถึง หนึ่งพัน นิน กับหน้าจอตัวนี้ให้เรามาคือดีมากครับ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว refresh คือ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดกับลำโพงคู่ ในการให้ในการกดตัวนี้ซอฟต์แวร์ให้มาคือจัดเต็มจริงครับ พี่ชอบมากกับกล้องหน้าเจาะรูครับ screen tone ของกล้องกล้องหน้า แปด ล้าน กับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้ confirm ว่ามือถือตัวนี้สับพีนะใช้งานได้อย่าง work จริงครับ touch กดนี่ครับ มันมีความ smooth ในการปัดไปปัดมา ซี พี ยู Snapdragon หก Gen หนึ่ง ตัวนี้ Octa Core ซี พี ยู ถือว่ามีความเร็วความแรงจริง กับกระบวนการผลิตคือ สี่ นาโนเมตรครับ ตัวครบตัวจบกับแบตมาคืออึดมาก แบต หกพัน มิลลิแอมป์กับ fast charge ให้เรามา สี่สิบสี่ วัตต์ ส่วนตัวนะ แบตอึดเล่นเกมดี แล้วก็หน้าจอในการในการกดตัวนี้คือ Perfect ดีมากครับ กับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบถือว่าตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง Perfect จริงครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ครับ ซึ่งพีผมทำการใช้งานมาตัวนี้รู้สึกว่า happy มากกับคุณสมบัติ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานผมตัวนี้เนาะ ซึ่ง body พีรู้สึกว่าในการจับผิวสัมผัสคือให้มาจัดเต็มมากผมตัวนี้กับโครงสร้างในการป้องกันกระแทก แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสี่ นะ ถือว่าใครต้องการมือถือที่ ROM ของ vivo ตัวนี้เป็น ROM ของ vivo นะ ซึ่ง iQOO ก็เป็นแบรนด์น้องของ vivo นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมาก พี่ชอบมากในการใช้งานตัวนี้ผม มาดูว่าสับตัวต่อไปก็คือเป็นมือถือที่มีความเพรียวบางที่สุดในโลก ซึ่งพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากกับตัวนี้ครับ มีความบางเพียง หกจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งมันบางจริง มีความพรีเมียมในการจับมาก ใครชอบมือถือที่มีความพรีเมียมในตัวจบตัวครบกับงบ rate ตัวนี้นะผม สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากกับหน้าจอที่มีความโค้งมนหน้าจอตัวนี้บอกเลยว่า touch ดีมาก หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ หน้าจอ หกจุดแปด อัตรา refresh คือ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ผมตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากครับ Helio แล้วผมตัวนี้ให้มาเป็นตัว Helio จี หนึ่งร้อย Octa Core ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มกับคุณภาพมาก ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับ ดีไซน์โคตรสวยครับ ดีไซน์อย่างสวยกับหน้าจอ สาม ดี Curve Full เอช ดี Plus หน้าจอสีสัน AMOLED ผมตัวนี้ถือว่าให้มาดีมากครับ พี่ชอบมากกับการ touch ของหน้าจอแล้วก็การกดการ touch ที่สามารถใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอแล้วผม ตัวนี้สามารถทำการปลดล็อกครับผม ซึ่งอันนี้พีตั้งค่านิ้ว เดี๋ยวดูก่อนว่านิ้วไหน น่าจะเป็นนิ้ว